บ้านแอนนี่น้องฑีฆายุอยู่กินเรียบง่ายไม่อยู่หรูก็เป็นสุขเปิดใจกับสื่อถึงการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกชายน้องฑีฆายุเองมาตลอดสิบกว่าปีรายได้หลักตอนนี้คืออะไรตอนนี้คือมองในเรื่องของออนไลน์ทำคลิปให้กับสินค้าต่างๆมีสินค้าอะไรมารับหมดบางทีหลักพันอะไรก็รับหมดเลยนะเขาเคยถามหนูว่าเราเกิดมาทำไมช่วงประมาณสิบขวบเราก็ตกใจเพราะมันเป็นคำถามที่เราเคยถามตัวเองเมื่อสมัยตอนที่เราอายุประมาณนี้เราก็ให้คำตอบว่าเราเกิดมาเพื่อจะหลุดพ้นคือการที่เราต้องสละให้แล้วเราก็จะหลุดพ้นสมมุติถ้าเราได้เป็นผู้ใหญ่และได้เสมอบางส่วนของเราอย่างเช่นเรามีเงินเท่านี้เราเก็บไว้เรามีสิทธิ์ใช้เต็มที่สักประมาณแปดส่วนแบ่งสองส่วนไปแบ่งปันให้กับคนอื่นรอไม่ได้เพราะชีวิตลูกเราไม่สามารถรอได้อนาคตเขาอยู่ในกำมือเราหนูประหยัดอยู่บ้านทุกวันก็ต้องประหยัดมากๆเสื้อผ้าของตัวเองก็ไม่ได้ซื้ออย่างกับลูกเราต้องมีความอดทนและมีจิตวิทยาค่อนข้างเยอะเราต้องเป็นทั้งแม่และเป็นทั้งเพื่อนให้กับเขาถ้าเขามีปัญหาอะไรเราก็ต้องสร้างความไว้ใจให้กับเขาสิ่งที่เขาพูดกับแม่จะได้เป็นสิ่งที่ไม่ผิดเราต้องทำให้เขาเชื่อใจให้ได้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดมาสิ่งแรกที่เขาจะโดนไม่ใช่ไม้เรียวไม่ใช่สายตาที่มองเขาด้วยการเข้าใจผิดเราต้องถามเขาว่าหนูจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไงดีเรามาช่วยกันไหม